สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ คุณครูยุ้ยจะสอนเกี่ยวกับเรื่องของจำนวนเฉพาะนะคะ สำหรับเด็กๆนะคะ อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะจำนวนเฉพาะคืออะไรนะคะจำนวนเฉพาะนะคะก็คือจำนวนนับที่มีค่ามากกว่าหนึ่งอ่าเราบอกว่าจำนวนนับมากกว่าหนึ่งแสดงว่าหนึ่งน่ะต้องไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ มันจะประกอบด้วยสมาชิกสองจำนวนนะคะ ก็คือหนึ่งกับตัวมันเองอ่ะเราไปดูว่าเอ๊ะทำไมถึงเรียกว่าจำนวนเฉพาะนะคะ วันนี้คุณครูยกตัวอย่างนะคะ ตัวเลขสองจำนวนนะคะ ก็คือ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสาม นะคะ มาพิสูจน์ว่า สองตัวเนี้ยจำนวนไหนนะคะ ที่เรียกว่าจำนวนเฉพาะนะคะ โดยการหาตัวประกอบนะคะ เรามาดูตัวแรกค่ะ ตัวประกอบของ ยี่สิบเอ็ด คำว่าตัวประกอบก็คือตัวที่สามารถหาร ยี่สิบเอ็ด ได้นะคะ มีอะไรบ้างที่หาร ยี่สิบเอ็ด ได้นะคะ ก็ปรากฏว่ามีเลขหนึ่งนะคะ สาม สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ตัวหนึ่งนะคะ พบว่ามีทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ ที่สามารถหาร ยี่สิบเอ็ด ได้ลงตัวนะคะ จากที่เราบอกตอนต้นว่าจำนวนเฉพาะนะคะ จะมีสมาชิกเพียงแค่ สอง ตัว คือ หนึ่ง กับตัวมันเอง ฉะนั้นนะคะ ยี่สิบเอ็ด มีสมาชิกทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ มีตัวประกอบ สี่ ตัว จึง ถือว่าไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ เรามาดูตัวเลขอีกตัวนะคะ ก็คือ ยี่สิบสาม อ่า ตัวเลข ยี่สิบสาม เนี่ย ตัวที่หาร ยี่สิบสาม ได้ลงตัวนะคะ พบว่ามี สอง ตัวนะคะ ก็คือ หนึ่ง กับ ยี่สิบสาม นะคะ ซึ่งนะคะ เราจะสรุปว่า ยี่สิบสาม เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ เพราะว่าจากที่เราบอกว่าจำนวนเฉพาะก็คือจำนวนนับนะคะ ที่มีสมาชิกนะคะ ประกอบประกอบเพียงแค่ สอง ตัว คือ หนึ่ง กับตัวมันเองนะคะ จะเห็นว่า ยี่สิบสาม มี หนึ่ง เป็นตัวประกอบนะคะ แล้วก็มีตัวมันเองก็คือ ยี่สิบสาม นะคะ นะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนะคะ จำนวนเฉพาะ หนึ่งถึงร้อย นะคะ ว่า มีเลขอะไรบ้างนะคะ ที่ เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ เรามาดูตัวแรกค่ะ ตัวแรกคือเลขหนึ่งนะคะ จากที่เราบอกว่า จำนวนเฉพาะจะต้องมีค่ามากกว่าหนึ่งนะคะ แสดงว่าหนึ่งเนี่ยเราจะตัดทิ้งนะคะ เราไปดูตัวต่อไปนะคะ เลขสอง เอ๊ะ สองจะเป็นจำนวนเฉพาะไหมนะคะ จากที่เราบอกว่าถ้าเป็นจำนวนเฉพาะตัวที่หารได้จะมีแค่สองตัว ปรากฏว่าตัวที่หารสองนะคะ มีเพียงแค่หนึ่งกับสองนะคะ ซึ่งจะมีสมาชิกสองตัวนะคะ ก็จะสรุปว่าสองน่ะเป็นจำนวนเฉพาะนะคะ ถ้าสองเป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ ตัวเลขที่สองหารได้นะคะ ทุกตัวจะถือว่าไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะสองหารเลขอะไรได้บ้าง สองหารเลขที่เป็นเลขคู่ได้ทั้งหมดเลยค่ะ เลขคู่ที่ลงท้ายด้วยสองอย่างเงี้ยค่ะ เราจะตัดทิ้งหมดเลยนะคะ และเลขคู่ที่ลงท้ายด้วยสี่ค่ะ เราจะตัดทิ้งทุกตัวเลยนะคะ ที่เป็นสี่นะคะ แล้วเลขคู่ที่ลงท้ายด้วยหกเหมือนกันค่ะ เราจะตัดทิ้งนะคะ ลงท้ายด้วยแปดค่ะ เราก็จะตัดทิ้งนะคะ และตัวสุดท้ายก็ลงท้ายด้วยศูนย์นะคะ เราจะตัดทิ้งทั้งหมดเลยนะคะ อ่ะ เรามาดูตัวต่อไปค่ะ เลขสามนะคะ สามจะเป็นจำนวนเฉพาะไหม เราก็ต้องดูว่าตัวอะไรที่หารสามได้บ้างนะคะ ตัวที่หารสามได้ก็คือมีหนึ่งกับมีสามนะคะ ซึ่งตรงกับที่เราบอกว่าจำนวนเฉพาะมีตัวเลขหนึ่งนะคะ เป็นตัวประกอบกับอีกตัวหนึ่งก็คือตัวมันเองก็คือสามนั่นเอง ก็สรุปว่าสามเป็นจำนวนเฉพาะนะคะ ฉะนั้นสามเป็นจำนวนเฉพาะอ่ะ ตัวเลขที่สามหารได้ เราจะถือว่าตัวนั้นไม่ใช่เลขจำนวนเฉพาะนะคะ เวลาตัวที่สามหารได้ก็เหมือนกับเราท่องแม่สามอะค่ะ ฉะนั้นสามหารอะไรได้บ้าง อ่า สามหนึ่งสามเนี่ย สามสองหก เห็นไหมคะ เลขหกเนี่ย สามหารได้ อ่า ซึ่งในการหารเนี่ย เลขบางตัวอาจจะมีตัวเลขมากกว่าหนึ่งตัวที่หารมันได้นะคะ สามหนึ่งสาม สามสองหก ต่อไป สามสามเก้า เราจะตัดเก้าทิ้งนะคะ สามสี่สิบสอง อ่า เราจะตัดทิ้ง สามห้าสิบห้า สามหกสิบแปด นะคะ ตัดทิ้งและ สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด นะคะ สามอะไรได้อีก สามแปดยี่สิบสี่ สามเก้ายี่สิบเจ็ด นะคะ สามสิบเป็นสามสิบ สามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสาม สามสิบสองเป็นสามสิบหก อ่า เราท่องแม่บางทีท่องแม่สามได้แค่นี้นะคะ แล้วเราจะทำไงต่อ เราสามารถนะคะ การท่องแม่สามก็เหมือนกับการนับเพิ่มทีละสาม อ่า เด็กๆอาจจะนับเพิ่มทีละสามนะคะ จากสามหกนับอีกสามก็กลายเป็นสามเก้า สามเก้านับอีกสามก็กลายเป็นสี่สองนะคะ เราก็ตัดสี่สองทิ้ง สี่สองนับอีกสามก็กลายเป็นสี่ห้านะคะ เราจะตัดทิ้ง สี่ห้าบวกอีกสี่สามเป็นสี่แปดนะคะ เราตัดสี่แปดทิ้งนะคะ สี่สิบแปดบวกสามเป็นห้าสิบเอ็ดนะคะ เราจะตัดห้าสิบเอ็ดทิ้ง ห้าสิบเอ็ดบวกอีกสามก็จะได้ห้าสิบสี่นะคะ ห้าสิบสี่บวกอีกสามก็จะได้ห้าสิบเจ็ดนะคะ ตัดทิ้งนะคะ ห้าสิบเจ็ดบวกสามก็เป็นหกสิบนะคะ เราจะตัดหกสิบทิ้ง หกสิบบวกสามเป็นหกสิบสามนะคะ หกสิบสามนับต่ออีกสามก็เป็นหกสิบหกนะคะ เราตัดทิ้ง หกสิบหกบวกสามเป็นหกสิบเก้านะคะ ตอนนี้เราตัดถึงหกสิบเก้าแล้ว หกสิบเก้าต่ออีกสามนะคะ ก็กลายเป็นเจ็ดสิบสองนะคะ เจ็ดสิบสองบวกสามเป็นเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าบวกสามเป็นเจ็ดสิบแปดนะคะ เจ็ดสิบแปดบวกสามเป็นแปดสิบเอ็ดนะคะ แปดสิบเอ็ดบวกสามเป็นแปดสิบสี่ แปดสิบสี่บวกสามเป็นแปดสิบเจ็ดนะคะ เราจะตัดถึงแปดสิบเจ็ดแล้วนะ แปดสิบเจ็ดบวกสามเป็นเก้าสิบนะคะ เก้าสิบบวกสามเป็นเก้าสิบสาม เก้าสิบสามบวกสามเป็นเก้าสิบหกนะคะ และตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะได้เก้าสิบเก้านะคะ อ่า เลขสามเราตัดหมดแล้ว คราวนี้ดูตัวถัดไปนะคะ สี่เราตัดไปแล้ว ฉะนั้นเรามาดูว่าห้าเป็นเลขจำนวนเฉพาะไหมนะคะ ถ้าห้าเป็นเลขจำนวนเฉพาะ ก็แสดงว่ามีตัวเลขที่หารห้าได้สองตัว ปรากฏว่าตัวเลขที่หารห้าได้นะคะ ก็คือหนึ่งกับห้านะคะ ก็แสดงว่าห้าเป็นจำนวนเฉพาะนะคะ อ่ะ คุณครูวงเลขห้าไว้นะคะ แสดงว่าเป็นจำนวนเฉพาะ ฉะนั้นตามที่บอกว่าถ้าห้าเป็นจำนวนเฉพาะ ตัวเลขที่ห้าหารได้ทุกตัว นะถือว่าไม่ใช่เลขจำนวนเฉพาะนะคะฉะนั้นห้าหารได้ทุกตัวนะคะส่วนใหญ่เวลาเราท่องสูตรคูณแม่ห้าสังเกตไหมว่ามันจะลงท้ายด้วยห้ากับศูนย์นะคะแสดงว่าตัวที่เป็นห้าเราจะตัดทิ้งทั้งหมดเลยนะคะ ลงท้ายด้วยห้าเราตัดหมดเลยค่ะสิบห้า ยี่สิบห้า สามสิบห้า สี่สิบห้านะคะไล่จนถึงเก้าสิบห้านะคะและอีกตัวหนึ่งก็ลงท้ายด้วยศูนย์แต่บังเอิญศูนย์เนี่ยมันตัดไปหมดแล้วนะคะ อ่าเรามาดูจากห้าไปแล้วมีจำนวนเฉพาะอะไรอีกปรากฏว่ามีเจ็ดเราดูว่าเจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะไหมเราก็ดูง่ายๆตัวอะไรที่หารเจ็ดได้ก็คือหนึ่งกับเจ็ดนะคะก็พบว่ามีสมาชิกสองตัวนะคะหนึ่งกับเจ็ดโอเคคือหนึ่งกับตัวมันเองที่หารได้นะคะแสดงว่าเจ็ดก็เป็นเลขจำนวนเฉพาะนะคะ อ่ะเจ็ดก็เป็นเลขจำนวนเฉพาะอ่ะโอเคเรามาดูที่เจ็ดค่ะ ก็เหมือนกับการท่องสูตรคูณนะคะเวลาเด็กๆหารเจ็ดอะไรเจ็ด เจ็ดหารอะไรได้บ้างอ่ะเจ็ด หนึ่ง เจ็ดตัวแรกเจ็ดอะไรต่อไปเจ็ด สอง สิบสี่อ่าเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดเราตัดละเจ็ด สี่ ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปเจ็ด ห้า สาม ห้าเราก็ตัดสาม ห้า เจ็ด หก สี่ สอง เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้านะคะ เจ็ด แปด ห้าสิบหกแล้วก็เจ็ด เก้า หกสิบสาม เจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบนะคะเจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ดโอเคเจ็ดสิบสองเป็นแปดสิบสี่อ่าแต่ละถ้าเราท่องต่อไม่ได้เราก็บวกเพิ่มทีละเจ็ดค่ะเอาแปดสิบสี่บวกเจ็ดปรากฏว่าได้เก้าสิบเอ็ดนะคะ แล้วก็เอาเก้าสิบเอ็ดบวกอีกเจ็ดนะคะก็ได้เก้าสิบแปดนะคะปรากฏว่าเลขที่เจ็ดตัดได้ตัวท้ายคือเก้าสิบแปดอ่ะ นักเรียนดูนะคะ ตั้งแต่ตัวหน้านะคะหนึ่งถึง นะคะที่เราไล่มาจำนวนเฉพาะก็มีสอง สาม ห้า เจ็ดแล้วนะคะ ตัวต่อไปจะเลขจำนวนเฉพาะนะคะที่ สิบเอ็ดนะคะอ่ะดูตัวอย่างง่ายๆนะคะ สิบเอ็ดเป็นจำนวนเฉพาะไหมนะคะก็ดูง่ายๆค่ะตัวอะไรที่หารสิบเอ็ดได้หนึ่งกับสิบเอ็ดนะคะก็มีสองจำนวนเหมือนกันแสดงว่าสิบเอ็ดเป็นจำนวนเฉพาะนะคะแล้วก็จนถึงสิบสองคราวนี้ตัวเลขที่เหลือเราจะถือว่าเป็นเลขจำนวนเฉพาะทำไมเราไม่คิดต่อนักเรียนสังเกตไหมในตัวสูตรคูณของเราเนี่ยมันจะเขียนแค่หนึ่งถึงสิบสองนะคะ ทุกแม่เลยคูณด้วยหนึ่งถึงสิบสองเหมือนกันหมดเลยนะคะฉะนั้นนะคะเราจะเช็คแค่สิบสองนะคะและตัวที่เหลือจะเป็นเลขจำนวนเฉพาะละค่ะฉะนั้นมีอะไรบ้างนะคะก็มีเริ่มที่สิบสาม สิบเจ็ดนะคะยี่สิบเก้าแล้วก็มายี่สิบสาม ยี่สิบเก้านะคะสามสิบเอ็ด อ่าแล้วก็สามสิบเจ็ด สี่สิบเอ็ด สี่สิบสาม สี่สิบเจ็ด ห้าสิบสาม ห้าสิบเก้า หกสิบเอ็ด หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบเก้านะคะแปดสิบสาม แปดสิบเก้าและตัวสุดท้ายคือเก้าสิบเจ็ดนะคะเรามาดูซิว่าเอ๊ะเลขจำนวนเฉพาะหนึ่งถึงร้อยจะมีกี่จำนวนนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะคะ สรุปว่านะคะจำนวนเฉพาะหนึ่งถึงร้อยนะคะ จะมีจำนวนเฉพาะทั้งหมด ยี่สิบห้า ตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะพบกันใหม่นะคะ ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ